อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับชุงหมัง channel ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ แปลงผักของเรานะครับสวนผักของเรา เมื่อคืนนะครับฝนตก หนักมากนะครับผม พายุเข้านะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูว่า ผักเราจะยังรอดดีอยู่ไหม นะครับผมก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ตอนนี้ ก็อยู่ที่นะครับ ตรงนี้แปลงถั่วนะครับ จะปลูกแบบง่ายๆนะครับ ก็ ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ ปลูกไว้กินเองนะครับ ในถั่วก็จะเริ่มมีดอกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเริ่มมีเป็น ออกเป็นฝักแล้วนะครับ ถั่วฝักยาวของเรานะครับ นี่นะครับผม เมื่อคืนตกหนักทั้งคืนเลยครับ แต่ก่อนตรงนี้จะท่วมนะครับ แต่ว่าผมได้ ขุดคลองเล็กๆนะครับ ให้มัน ระบายน้ำไปทางโน้นนะครับ เดี๋ยวมาดูข้าวโพดกันนะครับ นี่ก็จะเป็นข้าวโพดนะครับผม ที่ปลูกไว้นะครับ อันนี้ผักกาดนะครับ ผักกาดก็หนักหน่อยนะครับ โดนฝนเมื่อคืนหนักเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูชะอมกันนะครับ อัปเดตชะอมกันเลยนะครับ ตอนนี้ประมาณ1เดือนนะครับ ปลูกได้ประมาณ1เดือน นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ เขียวชอุ่มครับผม มียอดทุกต้นนะครับ ติด รอดทุกต้นนะครับที่ซื้อมานะครับผมที่ซื้อ กิ่งชำมานะครับ นี่นะครับ ยอดชะอมนะครับ จริงๆตัดได้แล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ตัดนะครับ จะรอให้ โตกว่านี้อีกหน่อยก่อนนะครับผม นะครับตัวนี้ก็จะมีพวกผักกาดนะครับ ที่ปลูกแซมๆไว้ข้างๆนะครับ ก็ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างนะครับ ก็มีแมลงนะครับผม นี่ก็จะเป็นมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศก็มีลูกแล้วนะครับ นี่ครับจะอยู่ ใต้ต้นกล้วยนะครับปลูกไว้ใต้ต้นกล้วย นี่นะครับ มีลูกแล้ว เดี๋ยวไปดูผัก กระแยงกันนะครับ นี่นะครับผักกระแยงตรงนี้ ผมได้ตัดไปทำกับข้าวแล้วหนึ่งรอบนะครับเอาไปต้มปลานะครับ ตอนนี้ได้ฝนก็เริ่มแตกกัน เยอะแล้วนะครับ นี่ผมขุดร่องน้ำให้น้ำมันขังนะครับเพราะว่าเขาชอบน้ำแฉะๆนะครับ ตรงนี้ดอกไม้ก็เริ่มบาน เต็มแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้นสักนะครับต้นสักก็ เริ่มสูงแล้วนะครับ ลมแรงนะครับต้นจะเอียงนิดหน่อยนะครับ อันนี้ต้นสักที่ปลูกไว้นะครับต้นใหญ่2ต้นนะครับเดี๋ยวไปดูต้นใหม่นะครับที่ปลูกไว้นะครับ นี่ข้าวโพดนะครับข้าวโพดที่ปลูกใหม่นะครับก็บางหลุมก็ไม่รอดนะครับโดน ฝนตกหนักนะครับน้ำขังนะครับไม่งอกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นต้นสักนะครับ ต้นสักที่ปลูกใหม่นะครับปลูกไว้ประมาณ10ต้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น คลองนะครับตรงนี้ผมขุดไว้กักน้ำไว้ นะครับยังไม่เสร็จนะครับ เพิ่งขุดไปได้นิดหน่อยนะครับผม อนาคตก็จะกะว่าเอาไว้น้ำเอาน้ำตรงนี้ไว้ใช้นะครับ รดผักรดอะไรนะครับก็เดี๋ยว มาติดตามชมกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเนาะ เมื่อคืนหนักทั้งคืนเลยครับฝน นี่ดอกไม้นะครับปลูกไว้ สวยงามนะครับ ไว้ไปไหว้พระได้นะครับตอนนี้ อันนี้ผมแค่เอามาโรยๆไว้นะครับ ส่วนตอนนี้ก็จะเป็นดอกกระเจียวนะครับผม ก็เมื่อคืน ฝนตกหนักมาก็จะมี ที่ได้รับความเสียหายก็จะเป็นพวกผักกาดนะครับแล้วก็ แตงกวาผมเพิ่งปลูกใหม่นะครับก็น้ำท่วม ตายหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว รอให้หมดฝนก่อนเดี๋ยวจะมาเริ่มปลูกกันใหม่นะครับก็ เป็นมือใหม่นะครับก็ลองปลูกไปเรื่อยๆนะครับผม ชะอมแตกยอดดีมากๆเลยครับ20กิ่ง แตกหมดเลยครับ แล้วก็ได้ฝนมาแล้วยอดกำลังขึ้นสวยเลยครับ ก็ผมกะจะไว้อีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับให้มันโตกว่านี้หน่อยแล้วก็จะเดี๋ยวจะเริ่ม ตัดยอดแล้วนะครับ น่าจะ เอาไปทำอะไรทานได้แล้ว นะครับ นี่ผักกระแยงนะครับ โตไวมากครับอันนี้ผมตัดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ตัดไปใส่ต้มปลาแล้วนะครับเพราะ ชอบมากนะครับ แถวนี้ไม่มี ใครกินเป็นนะครับเพราะมันเป็นผักแถบอีสาน บ้านเรานะครับอันนี้มาอยู่บ้านแฟนที่สุพรรณนะครับก็ เอามาปลูกไว้ครับ อันนี้ขนาดอยู่ใกล้ๆแค่นี้กลิ่นหอมมากเลยครับ ก็พี่ๆท่านใดนะครับที่มีความรู้มีประสบการณ์นะครับด้านการ ทำสวนปลูกผักก็ คอมเมนต์แนะนำได้นะครับเพราะว่าผมก็ค่อนข้างเป็น มือใหม่นะครับผมก็ลองปลูกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลยนะครับผมจะใช้เป็น น้ำส้มควันไม้นะครับฉีดนะครับอาทิตย์ละครั้งนะครับก็ อาจจะมีแมงมีอะไรกินบ้างนะครับ นี่ครับชะอม สวยมากครับ ต้นกล้วยก็เริ่มโตแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูผักปังอีกนิดหน่อยนะครับผม ค่อนข้างแฉะนะครับ นี่ก็จะเป็น ผักกาดนะครับโอ้โหโดนฝนนะครับค่อนข้างหนักเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักปังนะครับผม ที่ปลูกไว้ ยอดกำลังงามครับ นี่ นะครับไต่ขึ้นมาเลยครับเต็มไปหมดนะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็น มะระนะครับ เป็นยอดมะระนะครับผม มะระผมจะชอบทานยอดนะครับผมไม่ค่อยชอบทาน ผลมันสักเท่าไหร่นะครับผม ก็ วันนี้นะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับก็ เดี๋ยวขอตัวไปทำภารกิจก่อนนะครับเดี๋ยว ว่างๆจะมาอัปเดตคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกคนที่ รับชมเป็นกำลังใจให้ช่องชุงหมัง ตลอดมานะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ